0-1 ที่จุดชัดคือหน้าต่างห้องบรรทุก กว้างถึง 5.8 เมตร สูง 4.1 เมตร และยาว 43.8 เมตร รองรับโหลดได้ 25 ตันตามมาตรฐานเดิมแต่เวอร์ชันปี 2025 สามารถรองรับน้ำหนัก 40 ตันหลังอัปเกรดชุดโครงสร้างเล็กน้อยโดยไม่กระทบช่วงบินและพิสัยบินตามการรับประกันจาก eLIP ของ Airbus และ SSB Crack 879-0 เมื่อเต็มกำลังจุดสูงสุดพิสัยมุ่งหน้าบินไกลกว่า 6,400 กิโลเมตรสำหรับ 20 ตันโหลด หรือหากบรรทุกเต็มยกเกิน 4,700 ไมล์ทะลุ 7,500 กิโลเมตร ในโหมด Ferry Flight 1050-0 ความมหัศจรรย์ของ A400M คือความสามารถลงจอดบนลานสั้นดินลูกรังหรือแผ่นคอนกรีตหยาบได้ด้วยรันเวย์สั้นไม่เกิน 600 เมตร สนับสนุนภารกิจแนวหน้าได้แบบเครื่องบินโจมตี ไม่มีของล้ำ AFV แต่มีศักยภาพขนถังยุทโธปกรณ์ขึ้นสนามจริง งานสาธิตจากเจ้าหน้าที่ Airbus แสดงการบินต่ำสุดระดับ 150 ฟุตด้วยมุมเลี้ยว 120 องศาพร้อมบินปีนและลดระดับกระทันหันจัดว่าเป็น Maneuver Tactical Power สูงสุดในหมู่เครื่องบินลำเลียงโดยไม่ต้องใช้รันเวย์ยาว 1483-0 ระบบป้องกันตัวเองบนฟ้า Defensive Aid Suite ประกอบด้วย Chaff Flare และ Radar Warning Receiver Missile Approach Warning รวมถึงระบบ DIRCM ที่ติดตั้งล่าสุดให้กับเยอรมัน 23 ลำป้องกันขีปนาวุธอินฟราเรดได้อย่างแม่นยำในระดับ 3 มิติ 1744-1 ปีนี้ A400M ยังผ่านบททดสอบระบบ Firefighting Roll On Roll Off Kit ใส่แท้ง 20,000 ลิตร load retardant หรือน้ำดับไฟดิ่งต่ำกว่า 30 เมตร ที่ความเร็ว 230 กิโลเมตร ชั่วโมง ในแคว้นนิโม ฝรั่งเศสสำเร็จเรียบร้อยพร้อมออกแบบให้เปลี่ยนได้ภายใน 2-3 ชั่วโมง 2144-1 ไม่ใช่แค่ขนของ A400M ยังทำหน้าที่เป็นแทงเกอร์ลอยมาตรฐานเกือบเทียบ 47 โดยมี fuel pod ภายนอกพร้อมสะพานน้ำมันภายใน 2 ใบสำหรับเติมเครื่องบินรบหรือเฮลิคอปเตอร์ เช่น F-18 Su-30 Tornado H225M และสายส่ง hose drum unit ที่เติมให้อากาศยานขนาดกลางได้ถึง 1.8 ตันต่อนาที 2598-1 ยุทธศาสตร์หน้าใหม่ของ A400M ยังรวมถึงการเป็น mothership ปล่อยโดรนล็อตทดลองบิน demonstrator มาแล้วตั้งแต่ปี 2022 ซึ่งสื่อ Airbus เรียกว่า Remote Carrier เชื่อมโดรน ISTAR หรือ EW ได้ครบเครือข่ายพร้อมเตรียม modular pod ทั้งสาย EW Standoff Jammer และ ISR Payload Kit แสดงว่าวางกลยุทธ์ว่าไม่ใช่เครื่องบินลำเลียงธรรมดาอีกต่อไป 3077-0 คุณสมบัติเหล่านี้ทำให้ A400M กลายเป็นเครื่องส่งยุทธศาสตร์ที่มีทั้ง Airlift Tanker Aerial Delivery และ Firefighting EWISR Node พร้อมกันในหนึ่งแพลตฟอร์มมีคุณค่าจอมหึมาในระดับพันธมิตร เช่นฝ่ายเยอรมัน ฝรั่งเศส สเปนที่ต่อยอดสนับสนุนให้ผลิตต่อเนื่องถึงปี 2028 และลุ้น Extend สายการผลิตถึง 2030 3406-0 ในสนามจริง A400M ผ่านการใช้งานหลากหลายทั้งภารกิจย้ายหน่วย evacuate พลเรือนจากอัฟกานิสถานพฤษภาคม 2023 รายสำคัญหลังแผ่นดินไหวตุรกีซีเรีย กู้ภัยไทยก็อยากใช้มันเช่นกันโดยเฉพาะภารกิจช่วยน้ำท่วมในภาคอีสานลดเวลาและแรงงานแบบการส่งเรือช่วยเดิมลงมากว่า 60% 3682-0 ความพร้อมใช้งานอาจถูกตั้งคำถาม เพราะอัตรา Mission Capable Rate ของ USAF ยังอยู่ที่ 46%แต่ Airbus และ OCCAR ร่วมผลักดันแผนปรับปรุงภาระอะไหล่และ RERP Reliability Enhancement Retrofit Program เพื่อผลักดันค่าให้ถึงระดับ 75%ภายใน 2026 เครื่องบินที่พร้อมบินคือเครื่องบินที่ใช้ได้จริง ราคาหนึ่งลำสูงประมาณ 120-130 ล้านดอลลาร์ แต่หากเปรียบเทียบต้นทุนต่อเที่ยวบินกับต้องจ้างเรือยกหนักหรือเช่าจรวดน้ำมันสนามบิน กำลังพลและ logistic chain แล้ว A400M ตอบโจทย์ได้ทั้งระยะและความยืดหยุ่นโดยไม่ต้องสร้างรันเวย์เสริม เพิ่มศักยภาพภูมิประเทศที่ไทยกำลังเร่งพัฒนาเขตเศรษฐกิจเฉพาะ A400M Atlas รุ่น 2025 จึงไม่ใช่แค่เครื่องบินขนของแต่คือแพลตฟอร์มปฏิบัติการครบวงจรที่หยิบจับมาใช้ได้ในหลายมิติ ภารกิจลำเลียงหนัก สายเติมกลางอากาศ ดับไฟป่า ปฏิบัติการจู่โจมทรัพยากร และสร้างความร่วมมือด้วยโดรนมออดใหม่ มันกลายเป็นสะพานอากาศให้ชาติไทยก้าวเข้าสู่เวทีโลจิสติกยุทธศาสตร์ที่สูงกว่าที่เคยคิด ภาพสุดท้ายจากกล้องโดรนคือ A400M ไหนบินช้ามากต่ำพ้นยอดเขาอากาศยามเย็น พรมเงาสีส้มอ่อนบนลำตัวแล้วค่อยหายไปทันที พลขับย้อนวิทยุว่า Atlas นี่คือสะพานเหาะที่เชื่อมไทยสู่โลก ก่อนภาพดับลงวิดีโอจบทิ้งท้ายด้วยแคปชั่นว่า A400M The Ski Logistic Flagship โปรยยอดวิวรอเก็บล้านต่อไปในใจแฟนสายอากาศไทย